สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านเทพารักษ์อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดจ้า และตอนนี้เราก็อยู่กับ อ้าวไม่เห็น เราจะไปทำอะไรที่บ้านเทพารักษ์ไปดูกันจ้า มีแม่ๆมารอเราด้วยนะ วันนี้แม่ๆก็เอาผลิตภัณฑ์ OTOP มาให้เราดูกันนะจ๊ะ วันนี้แม่ๆมีสินค้าอะไรมาแนะนำบ้างจ๊ะ
อ๋อมีตะกร้าจ้ะ
อ๋อ ตัวนี้เป็น
ตะกร้า
สานจากพลาสติกค่ะ
อ๋อ อันนี้น่ารักมากเลย
ค่ะ
ค่ะ
อย่างตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทเองนะ
อันนี้เจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะ ปลาร้าปลาแห้งค่ะ เพราะว่าบ้านเราอยู่ใกล้แม่น้ำชีก็จะมีปลาที่เป็นปลาแห้งแบบนี้นะ
แม่น้ำ
ตัวนี้จะเป็นปลาร้านี่แบบนี้เลยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเท่านั้นยาวมากยาวมาก
พื้นใหญ่มากเลยนะคะ
นี่อ่ะใบนี้หนึ่งร้อยห้าสิบใบนี้ชอบมาก คือ the best ในใจ ใครที่อยากได้นะคะ ก็สามารถมาซื้อหรือว่าติดต่อได้ที่เบอร์ไหนบ้างคะ
ศูนย์แปดสาม ศูนย์สามสี่ หกเจ็ดสองหกค่ะ
นี่เข้ามาได้เลย ตอนนี้แม่ๆกำลังพาเราไปไหว้ศาลปู่ตานะ ตามทางเนี่ยร่มรื่นมากเลย อันนี้คือทางไปไหนคะคุณตา
ไปทุ่งนาครับ
อ๋อ ไปทุ่งนา
ไปฝายก็ได้
อืมเดินไปตามพนังกั้นน้ำ
ข้ามไปฝั่งยโสธร
โอ้ ติดกับยโสใช่ไหมคะ โอ้อยู่นี่ติดกับยโสธรนะ ดูข้างหลัง แสงสวยมาก นี่ศาลปู่ตาอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ ก็คือเป็นเรื่องเล่าตามตำนาน แสนล้านช้างที่มีเจ้าพ่อมเหสักที่ชาวพนมไพรให้ความเคารพ มีด้วยกันสี่พระองค์ก็คือเจ้าพ่อพระลา เจ้าพ่อพระมหาธาตุ เจ้าพ่อเหล็กซี เจ้าพ่อชมพูนะคะ คุณปู่ในหมู่บ้านมาเล่าให้ฟังนะคะ เรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของศาลเจ้าปู่เนาะ คุณปู่ก็เล่าให้ฟังว่าจะไปขอด้านการงานให้ไปสอบที่ไหนก็สอบได้อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่า อย่างของเรื่องของคุณปู่ที่มาเล่าเองก็คือ วัวของคุณปู่เขาหายเนาะ แล้วเขาก็ได้มาขออยู่ที่นี่ แล้วทีนี้เขาก็แบบว่าเหมือนวันสองวันต่อมาก็มาเจอแล้วเจออยู่ที่ศาลเจ้าปู่เลยนะคะ ก็คือเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ทำให้คนในหมู่บ้านเนี่ยแล้วก็ละแวกใกล้เคียงเนี่ยก็ เคารพนับถือศาลเจ้าปู่นี้เป็นอย่างมากค่ะ และตอนนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปดูกับแม่น้ำชี ถึงแล้วลมเย็นมาก นี่สุขใจแอทท่าเรือดอนกอ นี่ ว้าย ลมแรงมากเลย จะเห็นว่า ตรงนี้ เขามีท่าดูดทรายแล้วก็ ส่วนด้านนี้อ่าด้านนี้ มีแพต่างๆด้วยนะคะ อยู่ด้านหลัง ด้านหลังจะมีแพด้วย ลมแรงมาก ฝั่งโน้นน่าจะเป็นจังหวัดยโสธรนะคะ เพราะคุณคุณปู่บอกว่า พนมไพรเนี่ยติดกับยโสธร ฝั่งนั้นก็น่าจะเป็นยโสธร และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ด้านหน้าหอไตรแล้วนะคะ อยู่ที่วัดไตรภูมินะ ก็คือหอไตรนี้นะคะถูกก่อสร้างขึ้นมานะคะ โดยการนำของหลวงปู่ราชวงศ์ในสมัยอยุธยานะคะ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่แสดงความเป็นพื้นถิ่นอีสานเนาะตั้งแต่สมัยอยุธยามาแล้วนะคะ เป็นการรวมใจของคนในอดีตนะคะ เพื่อที่จะ จัดเก็บคัมภีร์ที่สำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ ที่มีความเปราะบาง จึงได้มาสร้างอยู่ที่กลางน้ำนะคะ เพื่อให้ ปลอดภัยจากแมลงต่างๆ แล้วก็ให้ความชุ่มเย็นของน้ำเนี่ยช่วยหล่อเลี้ยงให้พระคัมภีร์ต่างๆเนี่ยสามารถอยู่ได้ยาวนานยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้มีแม่ๆมารอเราด้วยนะ สวัสดีค่ะ เยอะมากเลยอยากให้เห็นนี่
ข้าวโบราณ
อันนี้กระติบข้าวโบราณ อันนี้ทำจากอะไรคะ
จากต้นไหล
ต้นไหล
ทำจากต้นไหลเนาะ อันนี้ขนาดใหญ่มากเลย แล้วก็
หมาก
มีชุดเชียนหมากด้วยนะ นี่อยากให้เห็น นี่นะคะ ก็มีของฝากมากมายเลยนะ ส่วนใหญ่จะทำจากไหลใช่ไหมคะ ตัวนี้จะทำจากไหลเนาะ จะเป็นกล่องข้าว มีทั้งทรงกลมทรงรีนะจ๊ะ แล้วก็มีกระเป๋าแบบนี้ด้วย นี่ อันนี้
ผ้าพันคอ
ผ้าพันคอนะคะ มีการปักบ้านโคกสว่างด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมแวะมาหาแม่ๆกันนะคะ โคกสว่าง เฮ้ ลายประจำหมู่บ้าน อันนี้คือ
ค่ะไหล
อ๋อ ข้างหน้าลายดาว
ค่ะ
นี่ข้างๆเป็นลายข้าวหลามตัดแบบนี้
ค่ะ
ราคา สองร้อย บาทเท่านั้นนะ ถ้าเผื่อใครสนใจสามารถสั่งได้ที่
ศูนย์เก้าสามห้าศูนย์เก้าสี่สองสามเก้าค่ะ
ตึง